รู้หรือไม่ Honda Jazz บางคันในไทยคือ Made in Japan นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อปี 2011-2012 นะครับ เกิดเหตุน้ำท่วมใหญ่ที่อยุธยานะครับ หนักจนโรงงาน Honda ที่ผลิตแจ๊สโดนน้ำท่วมไปด้วยครับทำให้ช่วงนั้นเนี่ย Honda ต้องนำเข้ารถจากญี่ปุ่นเนี่ยมาส่งมอบคนที่จองรถไว้แทนนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะดูยังไงว่า Honda Jazz ญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยต่างกันยังไงครับ ในส่วนของภายนอกครับเซ็นเซอร์หน้าเนี่ยที่ญี่ปุ่นมีนะครับของไทยไม่มีนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกครับญี่ปุ่นมีมาให้ แต่ที่ไทยต้องไปติดเพิ่ม ไฟหน้าซีนอนจากโรงงานนะครับคันนี้เนี่ยสว่างล้ำนะครับแต่ที่ไทยเนี่ยได้แค่หลอดฮาโลเจนครับญี่ปุ่นกันชนหลังมีช่องลมมาให้ครับเท่ขึ้นครับของไทยเป็นแบบเรียบๆไม่มีช่องนะฮะมาดูส่วนของภายในครับพวงมาลัยหนังแท้จับแล้วพรีเมียมกว่าของไทยเป็นแบบยาง PU นะครับหัวเกียร์ครับของญี่ปุ่นเป็นหนังแท้สัมผัสดีกว่า ส่วนของไทยเป็นยาง PU แอร์ญี่ปุ่นให้แบบดิจิตอลมานะครับกดปรับง่ายดูไฮเทคกว่าของไทยเป็นแบบปุ่มหมุนธรรมดาจอ Pioneer ญี่ปุ่นให้มาจากโรงงานเลยนะครับรองรับความบันเทิงแบบเต็มที่ในยุคนั้น ส่วนไทยเนี่ยให้เครื่องเล่นแบบ CD ธรรมดามาลายเบาะเนี่ยครับจะเป็นลายตุ๊กแกนะครับเอกลักษณ์ของสเปคญี่ปุ่นเลยแอร์แบ็กญี่ปุ่นให้มา 8 ลูกครับปลอดภัยจัดเต็มครับแต่ที่ไทยมีแค่คู่หน้าเท่านั้น ใครที่กำลังมองหาแจ๊สสเปคญี่ปุ่นแบบนี้นะครับเรามีขายที่ 399,000 บาทเท่านั้นครับที่พิเศษคือคันนี้มาพร้อมชุดแต่งมูเก้นรอบคันรถสวยเลขไมล์เพียงแค่ 75,000 กิโลเมตรเท่านั้นสนใจทักมาได้เลยครับ